สวัสดีครับ ร้านสหายลูกหมากครับบริการรับซ่อมช่วงล่าง4ล้อใหญ่6ล้อ10ล้อหางพ่วงเคลื่อนที่นะครับ วันนี้ก็มาจัดการช่วงล่างของ Isuzu Rocky 195 นะครับ บูชแหนบหน้าแห้งนะฮะ บูชคาบูกี้หมด แล้วก็ตุ๊กตาหน้าตัวหน้านะครับ เป็นรูปไข่นะครับ ล็อกสลักไม่อยู่นะก็จัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อย นะครับ เปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยทั้งสองข้างนะฮะ อัดเจลบี ครับ เช็คทีเดียวทำทีเดียว จระบีให้ลูกค้าช่ำๆ รุ้นหมดครับ พวกนี้ต้องอัดบ่อยจริงๆถึงจะ ไม่มีปัญหา ครับ ก็พยายามแก้ไข พลิกแพลงให้ลูกค้าอยู่นะฮะ เพื่อ ไม่ให้มีปัญหาจระบีแห้งนะครับ ทีนี้ก็ต้องให้ลูกค้าช่วยอัดบ่อยๆนะครับเพื่อลดปัญหาตรงนี้นะครับ ก็ต้องตรวจเช็คนะครับลองดูกันนะฮะ พอเริ่มอัดจระบีไม่เข้าก็ ทำการเปลี่ยนนะครับ มันก็จะไม่กินเสื้อกินแหนบ น็อตล้อหลวมพลิกให้แล้ว ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากครับที่ไว้วางใจแล้วก็เรียกใช้บริการจากทางร้าน สหายลูกหมากนะครับขอขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ